นี่คือการแสดงให้เห็นวัฒนธรรมท้องถิ่นเกี่ยวกับการถนอมองุ่นแบบโบราณในอัฟกานิสถาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเฮราต ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการผลิตองุ่นคุณภาพดี สิ่งที่เห็นในวิดีโอคือโดมดินเก็บองุ่นแห้ง เป็นโดมดินกลมๆ ทำจากโคลนหรือดินเหนียว ตู้อบธรรมชาติแบบโบราณ ภายในเป็นโพรงกลวง มีช่องอากาศเล็กๆ ให้อากาศไหลเวียนได้ องุ่นจะถูกแขวนไว้ด้านใน ให้แสงและลมอุ่นจากธรรมชาติช่วยค่อยๆ อบแห้งอย่างช้าๆ ไม่ต้องใช้ไฟ ไม่ต้องเสียบปลั๊ก องุ่นสดๆ จะค่อยๆ กลายเป็นองุ่นแห้ง หรือลูกเกดที่หวานหอม เก็บไว้กินได้นานถึง 6 เดือนถึง 1 ปี สุดท้ายจะได้เป็นองุ่นแห้ง หรือลูกเกดที่มีรสชาติหวานตามธรรมชาติ ในวิดีโอจะเห็นว่ามีพวงองุ่นวางอยู่ อาจเป็นตัวอย่างของผลผลิต ให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ให้เห็นว่าองุ่นนี้น่ากินขนาดไหน อย่าลืมกดหน้าจอสองที เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆ นะคะ